สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะมา พามาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่มักจะเกิดกับ เกษตรกรผู้เลี้ยง โคขุนนะครับ นั่นก็คือนะครับ วัวรับน้ำหนักตัวไม่ค่อยไหวนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การลุกการยืนที่ลำบากรวมถึงการกินที่ไม่เต็มที่นะครับ อย่างตัวที่เห็นนี่นะครับ ก็จะมีอาการ เจ็บขานะครับ ดูก็คือจะเอา ส้นเท้านะครับ รับน้ำหนักเลยนะครับ นี่ก็คือ เป็นปัญหานะครับ แต่ลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากนะครับ จะเกิดกับ สมาชิกที่ เอาวัว เข้าคอกขุนในตั้งแต่อายุ ตั้งแต่วัวที่ยังไม่โตนะครับ ก็คือประมาณสัก หนึ่งปีนี่ก็จะเอาเข้าเตรียมขุนนะครับ ทำให้โคนะครับ ยืนคอกเป็นเวลานานนะครับ ก็จะ มี ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งปกติก็ประมาณสองปีนะครับ ถึงจับเข้าคอกนะครับ จะไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็เป็น สาระให้ดูนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องนะครับ หมอวัววันธรรมดานะครับ ชาวนาวันหยุดนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวจะหา คลิปใหม่ๆนะครับ มีความรู้ใน สูตรฉบับของสหกรณ์พลยคำนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ